อ่าตอนนี้ เว็บไซต์ที่เราฝังทั้งหน้านะคะ ก็จะปรากฏมาแล้ว จะเห็นได้ว่าเราจะไม่มีพื้นที่สำหรับการเพิ่ม อะไรลงไปในหน้าเว็บไซต์นี้ได้เลย เป็นการแสดงเต็มหน้าของเว็บไซต์ที่เรา เอามาฝังเอาไว้นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าเราดูในมุมมองของ คนที่เข้าเยี่ยมชมนะคะอ่ะอาจารย์ขอกดเผยแพร่เว็บไซต์ก่อน แล้วแต่ถ้าเราแก้ไขหรือเรา เผยแพร่ล่าสุดไปแล้ว ตรงนี้ถ้าเป็นสีจืดก็แปลว่าเราอัปเดตล่าสุดไปแล้วนะคะ สามารถกด backspace กลับมาได้ อาจารย์จะกดดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของหน้าเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้วนะคะ เขาก็จะแสดง หน้าเว็บไซต์นี้เต็มพื้นที่เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็คือเมนูในเว็บไซต์ของเราก็จะยังคงอยู่ แต่พื้นที่ข้างล่างตรงนี้เต็มพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ของ เว็บไซต์วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ นะคะ ที่คนสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ตามปกติ นะคะ แล้วก็สามารถแสดงอยู่ภายใต้พื้นที่เว็บไซต์ของเราได้เลย ยกเว้นว่ามีบางลิงก์ที่กระโดดไปเปิดหน้าใหม่ ก็แล้วแต่การดีไซน์ของเว็บนะคะ แต่ว่าในส่วนของเมนูเว็บไซต์ของเราก็ยังคงอยู่ตามปกติ นี่คือส่วนของการ เพิ่มเมนูที่เป็นแบบ ฝังทางหน้านะคะ ถัดมาอีกแบบหนึ่งก็คือพอเอา pointer มาชี้แล้วนะคะ ก็คือการสร้างลิงก์ใหม่ การสร้างลิงก์ใหม่ก็จะ คล้ายๆกับการฝังทางหน้า แต่ว่ามันจะไม่มีหน้าก็คือมันพอคลิกปุ๊บจะลิงก์ไปหน้าใหม่เลยนะคะเอามาลองดู คลิกที่ลิงก์ใหม่นะคะ เหมือนกันองค์ประกอบมันก็คือมีการสร้างลิงก์กับการพิมพ์ชื่อนะคะ อ่าเริ่มจากการพิมพ์ชื่อนะคะ ตอนนี้อาจารย์จะสร้างลิงก์ใหม่ว่าเมื่อคลิกที่ตรงนี้ ให้ ไปที่ห้องเรียนออนไลน์ ก็พิมพ์ชื่อให้สอดคล้องกันหน่อยนะคะ ห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ พอเราพิมพ์ชื่อเสร็จคลิกที่ ตรงนี้ด้านล่างคำว่าลิงก์เขาจะให้เราเลือกนะคะ เลือกหน้าที่อยู่ใน Google Site ของเราเพื่อคลิกแล้วเปิดลิงก์ใหม่ เปิดหน้าใหม่ไป นะค แต่ทีนี้เราเราไม่เลือกที่อยู่ในเว็บไซต์ของเรา อาจารย์จะใช้วิธี พอคลิกที่ห้องเรียนออนไลน์ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไปที่ห้องเรียน Google Classroom ที่เคยสร้างไว้นะคะ ดังนั้นอาจารย์ก็ต้องมาหามาหาห้องเรียน Google Classroom ที่เราเคยมีไว้นะคะ Google Classroom ก็คือเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่อยู่ที่เป็นของ Google นั่นเองนะคะ ถ้าเรายังไม่เปิดก็คือเราคลิกที่จุดจุดจุดสามจุด แล้วก็เลื่อนมาที่ Google Classroom ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Google Classroom ที่เราเคยสร้างไว้มาให้ ซึ่งใน Google Classroom ที่เรามีอยู่ เราก็ลองเลื่อนดูว่าเราจะเข้าห้องเรียนไหนที่สอดคล้องกับที่เราสร้างไว้ อันนี้เป็นห้องเรียนของ ไอ ที ดี สามสองหนึ่ง ที่อาจารย์สร้างไว้นะคะ อาจารย์ก็คลิกที่จุดจุดจุดหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่คัดลอกลิงก์เชิญนะคะ หรือถ้านักศึกษาอยากจะให้ลิงก์ไปที่ใดที่หนึ่งที่อื่นที่ไม่ใช่ Google Classroom ก็ให้ไปเอา ยู อาร์ แอล ของที่ที่เราจะให้ไปนะคะ พอพอมาตรงนี้ก็กด คอนโทรล วี นะคะ เพื่อวาง ยู อาร์ แอล ที่เราคัดลอกมา อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของการเลือกว่าจะเปิดในแท็บใหม่หรือไม่ ถ้าเราติ๊กก็แปลว่าพอคลิกที่ห้องเรียนออนไลน์ก็ให้ไปเปิดแท็บใหม่นะคะ แต่ถ้าเราไม่คลิกก็คืออยู่ทับที่เดิม Google Class Google Site เดิมของเราก็จะหายไป ตรงนี้อาจารย์แนะนำให้เปิดในแท็บใหม่นะคะ เพื่อให้เปิดหน้าต่างแท็บใหม่นั่นเอง แล้วก็คลิกที่เสร็จสิ้น จะสังเกตเห็นได้ว่าเราก็จะมีเมนูใหม่หรือหน้าใหม่ขึ้นมาหนึ่งหน้าที่ชื่อว่าห้องเรียนออนไลน์ แล้วก็ในหน้านี้นะคะอพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเปิดเปิดหน้าต่างใหม่ ก็คือเปิดหน้าต่างที่เราเอาลิงก์มาเมื่อกี้ก็คือลิงก์ห้องเรียนออนไลน์ห้องนี้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเราใส่ลิงก์อะไรก็กระกระโดดไปยังหน้านั้นเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ ก็เหมือนเดิม อย่างเช่นอาจารย์จะเปลี่ยนแปลงชื่ออาจารย์ก็ดับเบิลคลิกที่ชื่อก็สามารถเปลี่ยนชื่อแก้ไขชื่อได้ แต่ถ้าต้องการแก้ไขอย่างอื่นมาคลิกที่จุดจุดจุดสามจุดหลังชื่อเมนูนะคะ แล้วก็คลิกที่คุณสมบัติเพื่อเข้ามาเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนลิงก์หรือเปลี่ยนว่าจะให้เปิด หน้าเดิมหรือ ยกเลิกเป็นการเปิดหน้าใหม่ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้หมดเลยนะคะ แล้วก็คลิกที่เสร็จสิ้นก็เป็นอันเสร็จนะคะสอง สองแบบที่เพิ่มขึ้นมาการฝังหน้า ทั้งเว็บเลยนะคะ ฝังทั้งหน้า ฝังแบบ ยู อาร์ แอล และฝังแบบไปเอามาจาก Google Site หรือไปเอามาจากขอโทษที ไปเอามาจาก Google Drive นะคะ Google Drive หรือการทำหน้าใหม่ขึ้นมาหนึ่งหน้าที่เป็นการลิงก์ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกแบบ เลือกหน้าแบบใดก็ขึ้นอยู่กับการ ดีไซน์การ ออกแบบเว็บไซต์ของเราก็เลือกให้เหมาะสมนะคะ